โอเคครับผม ตอนนี้ผมทำการเปลี่ยน ชุดเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วครับผม ก็คงเดินเช็คเดินอะไรไปเรื่อยครับ ก็เดี๋ยวตัดแต่งกิ่งด้านกล้วยด้านหน้า ก็ดูก่อนครับ ก็หรือไม่ก็เดี๋ยวไปแต่งด้านหลังอีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็คงอุปกรณ์ก็คงไม่มีอะไรมาก มีมีด แล้วก็มีตัว ไอ้ขอขอเกี่ยว เดี๋ยวค่อยเอาหลังรถอีกทีหนึ่งครับผม ก็เดี๋ยวคงไล่ไปทางด้านหลังก่อนดีกว่า เผื่อมีอะไรจะได้แบบ ตัดตัดนิดๆหน่อยๆ ก็ถือถังน้ำไปด้วยครับ เผื่อรดน้ำต้นไม้ เผื่อกรอกน้ำอะไรไปในตัว ตอนนี้น่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงนิดๆละ แดดกำลังดีครับ แต่ว่าลมก็ยังโอเคครับผม โอเค ก็ภารกิจก็ทำไปทั่วครับ ทำเท่าที่ไหวครับ ทำ ทำไปทั่วตามภาษาคนป่วยครับ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ทำอะไรบ้าง ผลผลิตจะมีอะไรบ้าง หรือจะมีอะไรให้ผมได้ทำบ้าง ก็เดี๋ยวไปเดินเช็คเดินตรวจเดินดูครับผม โอเคครับ ติดตามดู ติดตามชมครับผม โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเริ่มภารกิจคร่าวๆไปก่อน ก็วันนี้น่าจะได้สัก นี่ ตรงนี้หนึ่งหน่อครับ สองสามหน่อครับผม คราวที่แล้วเห็นแม่กับ แม่ผมกับแม่แฟนบอกว่ามันแก่ไปหน่อย ก็เดี๋ยวคงจะตัดแบบประมาณว่าให้มัน ล้นๆไป ก็เนี่ยครับ หญ้าที่ผมเพิ่งบอกว่าเพิ่งตัดเมื่อคราวที่แล้ว ขึ้นดีมากเลยครับ ก็คงประมาณนี้ อันนี้ก็คง ปล่อยไปครับ ให้มันขึ้นลำครับผม ก็ ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเดินดูคร่าวๆไปก่อน มะพร้าวนี่ก็ไม่รู้จะโต อีกเมื่อไหร่ ต้นไผ่ตอนนี้ก็คือผมลงเอามาซ่อมนี่ก็คือผมไม่ได้หวังว่ามันจะติดหรือไม่ติดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม แล้วก็นี่ไผ่ที่ผมปล่อยลำไว้ เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับ ก็อาจจะต้องรดน้ำต้น มะม่วงตรงนี้หน่อยหนึ่งครับ แต่ว่าแดดค่อนข้างจะร้อน ดูแล้ว จะรอดหรือเปล่า ตรงนี้ก็ น่าจะแก่ไปแล้วครับ อาจจะปล่อยลำไปแล้วครับ หนึ่งลำ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งครับผม ก็น่าจะมีตรงนี้ ได้หนึ่งหน่อครับ สองหน่อไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมนี้แป๊บปล่อยแป๊บเดียวขึ้นเร็วมากครับ ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็มีตรงนี้ อีก น่า น่าจะหนึ่งหน่อหรือสองหน่อ อาจจะได้อยู่ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เพราะว่าจริงๆก็คือผมเอาใบไม้อะไรมาซุกๆไว้ตรงนี้คือเพื่อให้มันแตกหน่อใหม่ ก็ยังโอเคครับแล้วก็อาจจะมีเพิ่มอีกหน่อหนึ่งก็คือหน่อนี้ ตัดให้หมดนะครับผมไม่สนใจครับเยอะเกินไปก็ไม่ดีครับผม ก็ดูจากคร่าวๆก็คงจะประมาณนี้เดี๋ยวผมขอ วางแล้วก็เตรียมตัว ไปแต่งกิ่ง ไปดูกล้วยด้วยด้านด้านนู้นเลยครับผม ก็ตรงอื่นก็ยังไม่ค่อยมีอะไรต้นไม้ก็ ดูจาก ทั่วๆไปจากสายตาผมก็ โอเคครับ นี่แตกใบใหม่ กล้วยก็ โอเคครับ เหลือสองหน่อตรงนี้ไปแล้วครับไม่ขึ้นกล้วยไข่ ช่างมันไม่เป็นไร กล้วยหอมหนึ่งสองสามสี่ห้า ติดก็โอเคแล้วครับผม แล้วก็กล้วยกล้วยไข่นี่ก็สามสามหน่อสามกอนี่ก็ โอเคครับ มะม่วงนี่ก็ ผมก็ปล่อยไปงั้นแหละครับ ลองดูดิว่ามันติดแล้วมันจะอะไรอะไรประมาณนี้ น่าจะน่าน่าจะน้ำดอกไม้ครับผมก็ไม่แน่ใจ ก็ปล่อยปล่อยไปครับผม โอเคก็ อันนี้ก็ ดูจากสภาพแล้วคงฝน คงไม่น่าตกมา สองสามวันแล้วครับ ตอนแรกดูจากพยากรณ์อากาศ คิดว่าจะตก ก็ประมาณนี้ครับผมกล้วยก็ ตรงนี้ยังไม่แก่ครับก็ดีดีที่ค้ำไว้ครับผม ตรงนี้ออกมาอีกหนึ่งเครือครับ ก็โอเคครับผมตรงนี้ก็ ยังไม่แก่เหมือนกันก็ค้ำไว้เหมือนเดิม ตรงแนวนี้ก็ปล่อยๆไปครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนจริงๆอะผมคาดหวังว่าตรงนี้ จะแก่แล้ว หรือยัง ก็ไม่แน่ใจก็ยังเหลี่ยมๆอยู่เลยครับ แต่ว่ารู้สึกจะ เครือใหญ่พอสมควร แต่คราวนี้คือผมไม่รู้ว่า มันแก่หรือยัง แต่ดูแล้วมันก็เหมือนจะแก่ครับก็ แต่มันยังเป็นเหลี่ยมอยู่เลยก็คงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม โอเค เดี๋ยวขอตัดแต่งกิ่ง กล้วยหน่อย เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม โอเคครับ ถ่ายให้ดูประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมา รับชมกันครับผม โอเค โอเคครับผม ตอนนี้เวลา เที่ยงกับสิบสองนาทีครับ ผมใช้เวลาในการตัดแต่งกิ่งกล้วย ตัด หน่อไม้ ปรับวาล์วน้ำแล้วก็ตอนแรกว่าจะไม่รดน้ำต้นไม้ก็จริงๆก็กึ่งรดกึ่งเติมครับ เติมน้ำใส่ขวดแล้วก็ รดน้ำต้นไม้นิดๆหน่อยๆครับปรับวาล์วน้ำในตัวที่ไม่ไหลบ้าง แล้วก็ตัดหน่อไม้ มาครับตอนนี้พักแป๊บหนึ่งครับกำลังลังเลอยู่ที่ว่า ตอนนี้จะไปตัดกล้วยเครือนั้นดีหรือเปล่า หรือว่าจะปล่อยอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยมาตัดครับ ประเด็นตอนนี้ร้อนมากครับผมแต่โชคดีที่มีลมครับ เมื่อกี้น้ำมูกไหลเป็นทางเลยครับผม ก็จะพยายามไม่ไม่ฝืนมากครับ ก็คงจะประมาณนี้ครับแต่ขอ ขอคิดดูก่อนเรื่องจะไปตัดกล้วย เพราะว่ามีเครือหนึ่งที่เกิดเกิดพอดีแต่มันไม่มีตัวค้ำครับ ก็ เอาเป็นว่า คง ไม่ตัดดีกว่าครับเอาไว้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 รอบหน้าอาทิตย์หน้า วันเสาร์ก็ได้ครับ น่าจะแก่แล้ว ถ้าถ้าไม่มีพายุฤดูร้อนหรือหรือลมกรรโชกหรือลมแรงอะไรก็ช่างทำให้ต้นกล้วยของผมมันล้มนะครับ ต้นกล้วยก็คืออยู่ฝั่งตรง ด้านนี้ครับด้านหลังหลังสุดเลยครับ ตรงข้างๆต้นขนุนตรงเสาแดงๆครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ วันนี้ก็ น่าจะเสร็จสิ้นภารกิจเพียงเท่านี้ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ตัดแต่ง ใบกล้วย ตัดหน่อไม้จริงๆมีอีกเยอะครับ ฝนนี้ค่อนข้างเยอะครับ แล้ววันนี้ได้เยอะกว่าที่คิดเลยครับ นี่ครับ ไปขายดีไหม ผมก็ไม่รู้ว่าแก่ อ่อน หรืออะไรยังไงก็ตัดไปก่อนครับเพราะว่าคราวที่แล้วมาตรงนี้มันมันค่อนข้างจะเป็นซางเป็นแก่เยอะ ก็เหมือนเดิมครับ เอาไปฝากแม่ ก็คงได้กินแกงหน่อไม้หรือไม่ก็หมก หน่อไม้ฝีมือแม่เหมือนเดิมครับไปฝาก แม่แฟนก็คงหน่อไม้ต้มครับ ประมาณนี้ครับผม วันนี้น่าจะได้สัก เจ็ดหรือแปด หน่อครับแต่ผมยังไม่นับเลย ก็เดี๋ยวค่อย นับอีกทีหนึงขอพักแป๊บนึงครับผมเพราะตอนนี้ ค่อนข้างจะร้อนครับ เหนื่อยด้วยครับผม เพราะว่าด้วยอากาศมันมันมันค่อนข้างอ้าว มันทำให้ผม เหนื่อยครับเวียนหัว นิดหน่อย ตัวช่วยครับ ทานน้ำเยอะๆก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ เดี๋ยวขอดู โทษทีครับ ผลผลิตวันนี้ ได้กี่หน่อ ผมก็กะกะเอาด้วยสายตาน่าจะประมาณแปด โอเคมานับกันครับหนึ่งครับผม สอง สามครับ สี่ครับ ห้าหกครับผม เจ็ดแปดครับโอ้โห เป๊ะๆครับ วันนี้ได้มาแปดหน่อครับ อาทิตย์หน้า ถ้าดูจากสายตามันจะมีฝั่งโน้นอีกประมาณสัก สามหรือสี่ ฝั่งตรงนี้อีกประมาณสามหรือสี่ครับ ก็น่าจะได้ประมาณสักอีกแปดหน่อครับผมถ้าเป็นไปได้ ถ้าฝนยังตกอยู่ก็อย่างที่บอกครับ ไผ่ตรงลืมแล้งพอได้น้ำเนี่ย แม่ หน่อดีเหลือเกินครับ แต่ว่าจริงๆมันจะมีลำบางลำผมต้องต้องตัดออกบ้างครับผมเพราะว่าลำมันเริ่มเหลืองละ ก็คงจะเอาไว้ใช้งาน ทำนั่นทำนี่อะไรไปทั่วครับผม โอเค วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วครับ ตอนนี้ คงต้องขอตัว เพราะ ถ้าให้ใส่ชุดอย่างนี้ ตลอด ไม่ไหวครับ จะเป็นลมครับ คง น่าจะ ขอตัว ลากลับ พร้อมกับ ภาพที่ไม่ค่อยน่าดูครับถอดทรงถอดเสื้อ ประมาณนี้ครับผม เหงื่อ แตกเรียบร้อย โอเคครับ ก็ ภารกิจของวันนี้คงมีเพียงเท่านี้จริงๆครับผม ก็ที่เหลือก็พักอีกแป๊บหนึ่ง ล้างหน้าล้างตาล้างมือล้างไม้ ล้าง นิดๆหน่อยๆแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านครับ เพราะว่าวันนี้ตอนเย็นต้องไปรับแฟนนะครับผมพรุ่งนี้ไปส่งไปทำงานวันแรกครับผม แล้วก็ พรุ่งนี้ผมต้องไปหาหมอด้วยครับ ก็เดี๋ยวไม่อยากฝืนอะไรไปมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะมาอีกครับ เพราะว่าเขาก็ห้ามอยู่ว่าประมาณว่าร้อนจัดๆเย็นจัดๆอันนี้ก็ อยากอยากมาจริงๆอยากทำจริงๆครับ เมื่อวานก็เอารูป ที่เราไปดูในเว็บมา มาตัดต่อตรงที่พื้นที่เราตัด รูปไปแม่ก็บอกแหมสายมโน ก็มโนไว้ก่อนครับเผื่อมี มีทุนมีอะไรมีนั่นมีนี่แล้วค่อยไปทำครับ คง ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ คงขอตัวลากลับเพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคราวหน้าอาทิตย์หน้าครับผม หวังว่าอาทิตย์หน้าหรือไม่ก็พรุ่งนี้ผมไปหาหมอแล้วมันดีขึ้น ก็คงจะได้มาลุยกันต่อครับ แหมภารกิจเหมือนเดิมครับดั้งเดิมเลยครับตัดหญ้าครับผม โอเค ก็เดี๋ยว มา ว่ากันอีกทีครับ เจอกันครับผม สวัสดีครับ